สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรัก ruk.sherene นะคะ และวันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ นี่มา collab กับพี่แตนนะคะ Wear to Work Style ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาเป็น guest นะคะ
โอ้โหเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากอะบอกเลยว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ต้องไม่ผิดหวังนะคะ
เป็น guest
เพราะเราจะมารวบรวม เจ็ด items ค่ะสำหรับสายแฟชั่นที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันต้อง timeless มันใช้ได้ยาวๆ
ไปตลอดใช่
คุ้มค่าแก่การลงทุนคุ้มค่าแก่การใช้
ถูกต้อง
อะ รวบรวมมาไว้แล้ว เจ็ด item เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่ะพี่แตน เรามาทวนความจำกันหน่อยว่า
ทวนความจำ
ว่า เจ็ด สิ่งที่เราสรุปกันมาว่า สาวๆควรจะมีติดตู้ไว้มีอะไรบ้าง
อือหือ อย่างแรกเลยนะคะ เสื้อเชิ้ต
อ่ะ ถูกต้อง
white shirt
มันต้องมี
มันต้องมี
คือเพราะว่ามันสามารถใส่ได้ทุกสถานการณ์และแอบกระซิบว่า
ใช่
white shirt เดี๋ยวรักมี collab คลิปกับพี่แตนนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าใครที่อยากรู้ว่าไอเดียการใส่เสื้อขาวเนี่ย
อืม
จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูช่องพี่แตนนะคะ ต่อมาเราก็ควรมีรองเท้าดีๆสักคู่
ถูกต้อง
อืม อ่ะ
เข็มขัด
อ่า
อ่า
มันต้องเป็น item ที่แบบ เอาจริงๆเหมือนจะไม่จำเป็นแต่จำเป็นต่อมาของเราคือแว่นค่ะ
ถูก
แว่นตา
โอเค เราต้องมีเนาะ สาวเก๋อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ สาวเก๋เพื่อให้ถ่ายรูปออกมาเป็นมีความแบบ เอ้ย สวย Pinterest อะไรอย่างงี้ อะ
แล้วก็อีก item ที่เราสองคนก็คือแอบจะเห็นเราใส่ตลอดเลยเนาะ blazer นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบอยากนำเสนอมาก
ใช่ แล้วใส่ได้ทุกสถานการณ์ กี่อย่างแล้วนะ
ต่อมาเป็นกางเกงยีน
อ่ะ ถูกต้อง ใส่อยู่
ใช่ คือเป็นกางเกงยีนเป็น item แบบคลาสสิก timeless ที่แบบยังไงคุณก็หยิบใส่ได้ตลอด
ถูกต้อง และอย่างสุดท้ายกระเป๋านั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว
โอเค เรามาเริ่มอย่างแรกกันเลย
โอเค ของพี่
ของพี่แตนเป็นอะไรไหนมาป้ายยาสิ
ของพี่ก่อนละกัน อันนี้แอบขายของร้านตัวเองได้ไหม
โอ้ย
<laughs> ก็คือเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อ oversize อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสื้อเชิ้ตขาวก็คือเป็นตัวที่จะมีทรง
ค่ะ
oversize หน่อย
อืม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 
ดูแบบคลาสสิก ก็คือเป็นเสื้อขาวเรียบๆเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
จะแบบมีกระเป๋าหรือไม่มีกระเป๋าก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นทรง oversize พี่รู้สึกว่ามันสามารถ
ค่ะ
match แบบสบายๆโคล่งๆได้ ตัวเดียวใส่คลุม สมมติเราไปทะเลใส่คลุมชุดว่ายน้ำได้
อืม อ่า ถูกต้อง
เราอยากใส่กับกางเกงยีนวันชิลๆก็ดูคลาสสิกเก๋ๆ
อืม
ออกงานใส่ blazer คลุม คือแบบตัวเดียวจบอะ
ถูก แล้วพี่แตนมีการเลือกทรงของเสื้อยังไงบ้าง หมายเพราะว่าเพราะว่ามันมีหลายทรงมากเลยเนาะ white shirt อะอะ
ก็ ถูก ถูก ส่วนใหญ่พี่จะเลือกที่ทรงค่อนข้าง oversize แต่จะเป็น
อืม
oversize ที่มันเป็นของผู้หญิงอะ
อ่ะ
คือถ้าเราเอาเสื้อผู้ชายมาใส่อะ คือมันจะยาว
ไหล่มันจะตกตกด้วย
ถูก มัน มันจะเก๋แต่ว่ามันจะไม่ได้ใส่ได้ตลอดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทรงที่ใส่ได้ตลอด
ตลอด
มันจะต้องเป็นเหมือนแบบทรง oversize ที่สำหรับผู้หญิงจริงๆ
อ่า
มันจะดูโอเวอร์แต่ว่ามันจะทุกอย่างมันจะอยู่ในแบบจุดที่ถูกต้องอะ
อ่ะ
แล้วที่สำคัญคือเสื้อเชิ้ตอะความยาวมันจะต้องแบบไม่รู้ยืนแล้วจะ
ได้เลยเอาเลย
คือเหมือนแบบมันโอเวอร์ก็จริงแต่ว่าความยาวของมันมันจะไม่ถึงเข่าอะ
อ่า โอเค มันจะอยู่ประมาณสะโพก
ประมาณสะโพกใช่แล้วคือเราแบบ มันจะ over แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวมันจะกว้างๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ คือไม่รัดหน้าอกประมาณนี้เออ
ใช่ใช่พี่รู้สึกว่าที่พี่ชอบทรงแบบที่เป็นแบบนี้
ค่ะ
คือมันใส่ได้หลายๆหลายๆโอกาสก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มแล้วก็เป็นชิ้น
เลิศ
timeless
จากร้าน Stay Safe นะคะ
Stayfave ใช่ก็ของ Stayfave อะบางทีบางรุ่น
สต็อกไว้เยอะหรือยัง
บาง
สต็อกไว้เยอะหรือยัง
<laughs> ไม่
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเขาไปกดแล้วหมดนะเนี่ย
บางรุ่นอาจจะหมดแต่ว่าจะมีมาเรื่อยๆเออ
โอเค
select เองกับมือรับรองิว่า
เล ศ อุ้ยผ้าดีด้วยทุกคน
ใส่ได้ใช
มันเป็น่ผ้าคอตตอนปะคะ
ผ้าคอตตอนค่ะแล้วก็มันจะเป็นแบบที่ไม่หนามากไม่บางมากอาจจะไม่ได้เป็นเสื้อเชิ้ตที่กริบมากคือถ้าอยากกริบก็คือต้องรีดแบบ
เออ อืมอืม ราคาประมาณเท่าไหร่แอบกระซิบ
อันนี้ตัวนี้ประมาณหลักไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
เอ้ย
Stayfave ราคาน่ารักค่ะเราใส่ได้ตลอดใส่ได้นานจริง
จริง เลิศค่ะ
มาตาของน้องรักมั่งแล้ว
ของรัก คือด้วยความที่เรารู้สึกว่ารักออกงานบ่อย
อืม
แล้วก็คือเสื้อเชิ้ตอะอย่างอย่างของพี่แตนอะคือรักก็ชอบแต่ว่าถ้าเลือกได้ตัวหนึ่งอะเราคงจะเลือกที่มันเป็นผ้าซาติน
อืม อ่า
เพราะว่ามันใส่ไปงานกลางคืนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในความคิดรักนะเออ
อืม ใช่เพราะว่าเราเป็นคนที่ออกงานบ่อยแล้วก็พี่พี่รู้สึกว่าสไตล์รักอ่ะมันมีความแบบสวยหรูนิดนึงเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ เออใครใครติดใครชอบติดหรูนิดนึง หมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าชอบลักษณะสไตล์เออเออ
ไม่ชอบชอบความสวยหรูดูแพงมีความแบบเป็นผู้หญิงดู feminine หน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเออใช่ดู feminine อะรักว่าแบบถ้าเป็นเชิ้ตที่เป็นผ้าซาตินหน่อยๆก็โอเค
อืม ถูก
ซึ่งอันเนี้ยของเพชรพลอยค่ะ
เพชรพลอย ผ้าดีมากเลยอ่ะ
ไซส์ที่รักเออไซส์ที่รักเลือกจะเป็นไซส์ M
อ่า
ก็คือไม่ได้หลวมมากแต่ก็ไม่ได้คับไม่ได้ฟิตจนเกินไป
ไม่ได้ไม่ได้ฟิตมาก
ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นคลิปวิดีโอที่ใส่ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงซึ่งอันเนี้ย่เนี่ยรักอะแอบ
ว่าใส่ขึ้นมาแล้วเป็นยังไง ใช
styling มาแล้วคือแบบมีไปเดท มีไปทำงาน มีแบบวัน casual มีวัน formal อะไรอย่างเงี้ย
อืม เราชมในคลิปแตน
เดี๋ยวให้ดู ได้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าผ้าเขาดีด้วย แล้วก็มันไม่ได้ยับง่ายค่ะพี่แตน
ใช่ นี่รู้สึกว่ามันเป็นซาตินที่แบบไม่ต้องดูแลมากหมายถึงว่าความความลื่นของเขาแต่ว่าผ้ามันไม่ได้เหมือนแบบเป็นรอยได้ง่าย
เออ อืม ใช่ใช่ใช่ มัน เออเออเออ
คือถ้าสมมติว่าเป็นสาวทำงานที่อยากได้เสื้อเชิ้ตที่ดู
ค่ะ
formal หน่อย
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูใส่ได้แบบหลายๆแบบอะจริงๆแบบเนี้ยคือใส่กับยีนอะแล้วใส่เข็มขัดก็สวยเหมือนกันแล้วก็จะเป็นลุคที่สวยดูแพงหน่อยอาจจะไม่ได้แบบดูเซอร์หรือว่าดูสบายอันเนี้ยจะเป็นทรงเสื้อที่จะไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่ ค่ะ
casual มาก
อืมอืมอืม
แต่ถามว่าใส่แบบ casual ก็ได้เหมือนกันก็จะเป็น casual แบบสวยหรูดูแพง
แบบเสื้อกล้ามข้างในไงแล้วก็ใส่อันนี้ทับอะไรอย่างงี้
ถูกถูกเป็นแบบ old money อ่ะ
เออเออเออและอีกอย่างหนึ่งขอป้ายยาคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบคือเขาปิดกระดุมอะ
เออ กระดุมอืม
คือกระดุมมันซ่อนอยู่ข้างในคือเราเป็นคนเนี้ยบไงเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมาปิดกระดุมแล้วมันรู้สึกว่าเออ
อ่า มันดูเรียบมันดูสะอาดมันดูแบบมันดูเนียบไปหมดเออเฮ้ยแต่ผ้าดีมากเลยอ่ะ
ทุกอย่างมันดูเรียบมันดูแบบอืมมันดูเนี้ยบก็เลยรู้สึกว่าแบบ แล้วตัดเย็บก็คือโอเคอันนี้รู้สึกว่าราคาตัวหนึ่งประมาณพันเจ็ด
อ่าแต่ว่าคุ้ม
แต่เรารู้สึกว่าใส่ใส่ได้ยาวๆอืม
ถูกคุ้มแล้วเหมือนแบบว่าผ้าดี
ก็คือ girl math ได้ปะ <laughs> คือ
ได้
คือไปหารจำนวนการใช้ก็คือโอ้
อ่ะจริงจริงจริง
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
อืมประมาณนี้ค่ะทุกคน
ใช่ เอาจริงๆคือเสื้อเชิ้ตแอบแนะนำก็คือแตนว่าถ้าเกิดว่าเลือกได้สามตัวก็คือตัวที่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตแบบแตน oversize เป็นผ้าแบบ cotton ตัวที่สองคือจะเป็นซาตินหรือเป็นผ้าที่ดูแพงๆ
ค่ะ คอตตอน อืมอืมอืม
ผ้าลื่นๆหรือจะเป็นผ้าโปร่ง
อืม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 
อันนั้นนะคือใช้ออกงานใช้แบบเป็นทางการตัวสุดท้ายคือผ้าลินิน
ค่ะ ผ้าลินินที่จริงอ่ะพี่พี่ชอบของแบรนด์อะไร เดี๋ยวพูดพร้อมกันมีไหมมีในใจไหมหนึ่งสองสามอแม
มี Uniqlo
อ๋อโอเค
<laughs>
คือเรามีผ้าลินินเออของอแม
หรอมีอาแมไม่เคยใส่อาแมไม่เคยใส่ลินินอาแม
จริงมันมีคอลเลกชันที่พิเศษ
หรอ
แล้วเราตอนนั้นเราไปซื้อมาแล้วรู้สึกว่าชอบที่จริงอาจจะเอามาแล้วแต่ลืมเพิ่งคิดออกก็น่ารักเหมือนกัน
อ๋อ เฮ้ยทำไมไม่เคยลองของอาแมที่เป็นผ้าลินิน
ใช่แล้วมันจะเป็นตัว oversize หน่อยแต่มัน
อ๋อ
แต่ผ้าลินินเนี่ยเสื้อเชิ้ตเนี่ยบอกเลยว่าต้องเป็นคนที่ไม่ได้เหนียบมากเพราะว่าด้วยความที่ผ้าลินินอ่ะมันจะยับง่ายเออมันจะมีความแบบ
ใช่ ยับง่าย แต่ว่ามันแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของของผ้าลินินอะคือมันแบบความริงความยับความอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นดูสบายอะ
casual อะ อืม อืมใช่
เออ
ต่อมาค่ะไอเทมต่อมาอะไรดีรองเท้าได้ไหม
อ่ะรองเท้าก่อนได้
โอเคค่ะ
โอเคเราเป็นสายออกงานเนาะ
ใช่
อันเนี้ยเป็นคู่ที่
เอาของพี่แตนก่อน
เป็นคู่ที่ใส่มานานมากแล้วก็
ขอแอบพูดได้ไหมแต่กี้ก่อนเข้ากล้องอ่ะพี่แตนอ่ะน่ารักมากเอาทิชชู่มาเช็ดเพราะว่าใช้จริงทุกคนใช้แบบ
ใช่มันเน่า
ใช้จนแบบอือหือ
ไอ้มันมันน่าคือเราอะ
ตรงเนี้ยต้องเช็ด
คือเวลาเราออกงานก็ต้องใส่ส้นสูงแล้วก็รู้สึกว่าส้นสูงที่
คือเราเป็นสาย size mini ด้วย
ใช่ บางทีเราไปอีเวนต์เราต้องเดินเยอะจากแบบสองสามอีเวนต์หรือว่ายืนนานๆอย่างเงี้ยคู่เนี้ยไม่เมื่อยเลย
อืมอืม ดูสบายจริง
ใช่ไม่
เป็นหนังแท้ด้วยใช่ไหมคะอืม
เป็นหนังแท้อันนี้ก็คือ โอ แอนด์ บี แล้วก็อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเราจะรู้สึกว่าเวลาแต่แนะนำจะแบบรองเท้าต้องสีนูดนะคะมันจะใส่ง่าย
อืม
match ง่ายมากแต่ตอนเนี้ยแตนว่ารองเท้าสีขาวอ่ะเป็นตัวตายตัวแทนของสีนูดที่แบบมันทำให้เท้าเราดูสวยแล้วก็ไม่ได้ดูโดดเกินไปแต่ยังดูแบบมันมันดูสวยอ่ะเออสีขาวรู้สึกว่าใส่ขึ้นมาแล้วขับเท้าด้วย
ว้าว อืม อืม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  ด้วยความที่เขาเป็นสีขาวแบบเขาเรียกว่า ivory หน่อยไหมเอ่อมันไม่ใช่สีขาวแบบโอโมแบบเออเป็นสีขาวแบบ
ไอวอรี่ใช ไม่ขาวจั๊ว ถูก
ivory ซึ่งรักว่ามันใช้ได้ง่าย
อืม
เอออันนี้ก็น่าตาม
ใช่
รุ่นนี้เราไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวไว้จะไปลอง
รุ่นนี้รุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าถ้ายังมีอยู่เนอะแต่มันสบายมากแล้วอีกอย่างเขาเหมือนแบบเสริมนิดนิดอะตัวเนี้ยมันจะนิ่มมันแพลตฟอร์มมันใส่สบายใส่สบายมากเออ
ได้ค่ะ อ่าแพลตฟอร์มข้างหน้า อืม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  โอเค
เป็นคู่ที่ควรมีใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้
เดินสบายเลยใช่ไหมคะ
เดินสบายเลย
โอเค
อ่ะ
ส่วนของรักคือรักเป็นสาวไซส์แบบ size mini แต่ชอบแต่งตัวให้ดูสูง
อ่า
สูงโปร่งสูงโปร่งของรักก็คือรักชอบใส่กางเกงที่ยาวมาก
อ่า ยาวมาก
ยาวมากในที่นี้หมายถึงว่าต่อขาแล้วคือฉันไม่ต้องตัดกางเกงอะ
ขอเพิ่มอีกสิบนิ้ว
แต่ฉันใช้รองเท้าในการช่วยค่ะ
โอ
หลายคนเห็นรูป้ก็คือจะบอกว่าอุ้ยพี่รักสูงร้อยเจ็ดสิบเปล่าค่ะสูงร้อยห้าสิบ
ย
ห้าสิบเจ็ด <laughs> แต่ว่าใช้รองเท้าในการช่วยอำพรางข้างใน แล้วแล้วกางเกงอ่ะคุมไปเลย
คุมไปเลย
ดังนั้นอ่ะมันจะเหมือนหลอกตานิดนึงว่าเราดูสูงแต่จริงๆแล้วข้างในก็คือนี่ค่ะ
อืม อืม โอ้โหเดี๋ยวขอแอบเทียบอันนี้น่าจะประมาณสี่นิ้วได้
เออเออของละห้านิ้ว
นี่คือแบบ โหน่าจะห้าห้านิ้วกว่าหกนิ้ว
ห้านิ้วนิดๆมั้ง แต่ด้วยความที่มันมีแพลตฟอร์มข้างหน้าค่ะทุกคน พอมันมีแพลตฟอร์มข้างหน้าเนี่ย มันทำให้ความชัน slope ของรองเท้าอะเราไม่ได้เมื่อยมาก อันนี้รักบอกเลยว่าใส่รักรักสามารถไปอีเวนต์สองงานติดโดยที่ไม่เมื่อยเท้า
อืม ไม่เมื่อยเลยเอาจริงๆแบบ
แล้วก็ยืนได้
รู้สึกว่าจะใส่สบายกว่าแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งแพลตฟอร์มมันสูงเนาะ
เออ ค่ะ
ไอตัวเนี้ยมันยังเหมือนแบบมันยังความความห่างมันเยอะอะแต่อันเนี้ยจริงๆความห่างแบบไม่เยอะเท่าไหร่เลย
อืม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  ใช่ ใช่ อันนี้เป็นของ Jamie Doris ค่ะ
อ่า
เป็นของแบรนด์ไทยเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นห้างนะ ซึ่งรักว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็มีหลายรุ่นมากๆ
ใช่
ซึ่งรักก็ตามมาเยอะอยู่ของแบรนด์นี้
นี่ของแตนก็มีคู่หนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ยมันต้องมีคู่หนึ่งที่เอาไว้ใส่กับกางเกงที่มันยาวมากแบบที่มันตัดไม่ได้อะ
ใช่
ก็คือต้องเอาคู่นั้นมาใส่ของแตนจะเป็นส้นเพชร
อื
แล้ววันนั้นอะวันนั้นคือเราเจอที่เราไปเจอที่งาน
ม เออเออเออแล้วเราก็ใส่กันหมดเลย
ก็คือแบบ ใส่กันหมดเลยใช่แล้วคือของรักอะจะสูงกว่าของแตนอีกนิดนึงก็เลยคิดว่าอยากจะไปตามเพราะว่า
ใช่
กางเกงบางตัว
อืม
อีกคู่นั้นยังเอาไม่อยู่เลยอะ
เออจริง แล้วเราเป็นคนที่รักแอบบอกพี่แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบตัดขากางเกงเราก็เลยใส่ไปเลย
อ่าก็เลยใส่สูงไปเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับสาวไซส์มินิละกัน
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นคนตัวสูงก็อยากแนะนำคนที่เป็นหัวแหลมเนาะแล้วว่ามันจะดูสูงดูสวยดู
เออ มันจะดูสูงใช่
professional มากๆอืมก็ลองดู
ใช่ ใช่อันนี้คือ feel ต่อขาเรา
ใช่ อันนี้เป็น feel ต่อขาช่วยชีวิต
ประมาณ
อ่ะ item ต่อมา
โอเค ต่อมา blazer โอเคขอของพี่ก่อนเลยตาดาคือ
blazer ไหมคะ อ่ะพี่แตนก่อน
blazer ก็ต้อง
ว้าว
oversize เหมือนกันแต่จริงๆเราก็คล้ายๆกันเนาะคือรู้สึกว่าตัว
ค่ะ
blazer อะพอมันเป็นทรง oversize อะมันดูแฟชั่น
อืมถูก
มันดู stylish กว่าแล้วก็มัน match ได้แบบหลายๆแบบอะดูไม่เป็นสาวไม่ไม่ใช่เชิงเป็นสาวดูไม่เป็นยูนิฟอร์ม
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ถูก
เออ แล้วก็ตัวเนี้ยที่แต่เลือกมาก็คือด้วยความที่เป็นสี navy สีแบบสีกรมท่าแล้วก็มีลายแบบ stripe ซึ่งมันเป็นลายที่คลาสสิกจะใส่แบบเข้าเซตคือเนี้ยมันจะมีกางเกงเข้าเซตของอแมอันนี้ของตัวนี้ของอแมนะคะอันนี้คือคอลเลกชันล่าสุดเลยที่เป็นแบบออฟฟิศของเขา
อืมอืมอืมจำได้จำได้ อืมผ้าอะไรอ่ะพี่พี่แทน
คือมันมี อันนี้ เขาบอกว่าเป็นวูนะ
อ๋อ เพราะว่าดูไม่ค่อยยับเลย
ใช่ของอแมก็คือเขาจะใช้ผ้าค่อนข้างแบบเป็นผ้าวูเป็นผ้าแบบ
อืม อืมอืม
แล้วสูทของเขาคือเป็นสูทจริงๆให้ดูข้างใน
ว้าว
ใช่ปะแบบนี้คือแบบ
เออ
คือเป็นสูทที่มันมี detail มีกระเป๋าอะไรข้างในหมดเลยอะเอออันนี้คือรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่ เออเออ ดีอ่ะไหล่อะไรอย่างนี้ดี
แล้ว สวยเลยแล้วคือด้วยลายด้วยตัวแบบเสื้อของเขาอะมันพี่ชอบแบบสมมติใส่กับยีนอะไรเงี้ยแล้วใส่แค่เสื้อยืดสีขาวข้างใน
อืม อ่า
หรือใส่
ใช่มันเป็นวันสบายๆที่แบบดูมี taste
ใช่
อืม
หรือแบบเราแค่แบบเราอยากเอามาใส่คลุมอ่ะ คือมันเป็นตัวที่กันตายติดรถ
จริง จริง
แล้วก็ด้วยโทนสีสี navy นะคะ เป็นอีกสีที่มีความคลาสสิก timeless แล้วก็ professional
จริง
เออ professional แบบเราจะสบาย มันมันทำให้ลุคที่สบายมากๆของเราอะดูดีขึ้น
รักว่าสีสูทนะทุกคนอย่านึกถึงสีขาวหรือสีดำนะเพราะว่าขาวกับดำอะดำบางทีมันเป็นงานงานสีดำเนาะ
ถูก ใช่
แต่แล้วสีขาวบางทีก็แอบแบบดูแลยากรักว่าสีน้ำเงินหรือสีเทาอะ
ใช่ ใช่
สูท
สุด
ถ้าอยากเลือกอืม
ใช่ใช่ถูกต้อง สีกรมนี่คือเป็นสีที่แบบเนี่ยของพี่ก็มีอีกสีกรมอีกอันนึง
ค่ะ
แล้วก็จริงๆก็คือชอบพวกเสื้อเสื้อ
อืม
blazer ผู้ชายที่เป็นแบบมือสองที่แบบไปตำมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่แบบหาได้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะคะแนะนำ
อืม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  อืม อืม ตัวนี้ราคาแรงไหมคะ
ก็พี่ว่าคุ้ม
อ่ะโอเคคุ้มกับการลงทุน
เพราะว่ามันคุ้มกับการลงทุน
เพราะมันใส่ได้ตลอดจริงๆทุกคน
ใช่
ไอเทมที่เรามาแนะนำในคลิปนี้จะ timeless นะคะคือใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็ใช้ได้นาน
ใช่ค่ะ อีกสิบปีก็ยังใส่ได้อะเออ
จริง
อันนี้คือคุ้มค่าแน่นอน
ลดลด โอเคสำหรับของรักคือรักก็ใส่ไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้ดูนิดนึงอันอันนี้ก็คือ oversize เหมือนกัน
ของ <laughs> มาถึงปุ๊บก็ถามเลย ใช่ส่ง oversize เหมือนกัน นี่
แต่อาจจะเตี้ยๆหน่อยนะไม่ไม่ได้ใส่ส้นสูง
เออแต่จริงนะ คือถ้าเกิดสมมติอันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราใส่เสื้อแบบ blazer oversize อย่างเงี้ย เราใส่กางเกงขายีนหรือว่ากางเกงขาที่มันยาวหน่อย
อืม อืมใช่
แล้วมันจะทำให้พอชั่นของเรามันมันดูใช่
มันพอดี ใช่ค่ะโอเคอันนี้เป็นของ Seoulstudio พี่คือ
เกาหลีทำถุงทำ
คือเข้ามาคือพี่แตนก็ทักเลยว่าของ Seoulstudio ใช่ไหมคือเป็นร้านคนไทยที่ทำได้ดีมากพี่ลูกแก้วนะคะคือคือเขา
โอ้ใช่ไหม <laughs> ใช่
styling ออกมาสวยทุกชุดเลยอะเออแล้วก็คุณภาพดีมากทุกคนคือผ้าแบบ
ใช่ ไหล่
ไหลเอยทรงเอย
เอย ปก อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือมันดีมากก็คือรู้กันเลยว่าถ้าซื้อจากร้านนี้ใช้ได้เรื่อยๆ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่มีเอามัน timeless นะคะก็แนะนำเลยส่วนสีที่รักเลือกอันนี้เป็นสีเทาเข้ม
ใช่ ใช่ เข้มอืม
รักรู้สึกว่ามันใช้ได้ตลอดอย่างที่บอกเนาะสีกรมสีเทาอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ตลอดแล้วก็หลายงานดูสุภาพแล้วก็ดูแบบแฟชั่นด้วย
อืม ใช่ เทาใช่ ใช่ ดูแฟชั่นด้วย ใช่
โอเค
อันนี้สวย อันนี้สีนี้สวยจริง
เลิศโอเคค่ะไอเทมต่อไป
โอเคค่ะ ไอเทมต่อไปขอเป็นเข็มขัดละกันมา
ได้เลย
ก็สำหรับเข็มขัดแตนนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆอะไหล่ทองก็คือหัวทองอันนี้ของอาแมอาแมอีกแล้ว
อืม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 อม อ๋อ
แต่มันเป็นเส้นที่หยิบใส่บ่อยแบบบ่อยมาก
แต่รู้เลยนะว่าพี่แตนใช้บ่อยอ่ะเพราะว่ามันดูมีร่องรอยการใช้งาน
<laughs> เพราะว่าคือพอจะหยิบแบบอย่างอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้หัวเข็มขัดมันดูแบบตะโกนมาก
อืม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 
ก็จะหยิบเป็นสีทอง
อืม
แล้วคือใส่เอวสูงพอใส่เข็มขัดอันเนี้ยมันก็ดูดีใส่กางเกงสแล็กใส่เข็มขัดที่เป็นแบบเนี้ยมันก็ดูดีแล้วไซส์ของตัวเข็มขัดอันเนี้ยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป
ใช่ อืม เห็นด้วยเห็นด้วย
เอออันนี้อันนี้เป็นเป็นเส้นที่แบบแนะนำแบบแนะนำเลยแต่ว่ามันใช้ได้บ่อยมากๆแล้วก็ ใส่ได้ตลอด match ได้กับทุกชุด
อืม ดีเลยอ่ะดีอันนี้ก็ชอบเห็นด้วยนะคะ
อืม ใช่มา
ส่วนของรักนะคะง่ายๆอันนี้รักซื้อของ เอช แอนด์ เอ็ม
อ่า
ซึ่งใช้ออกมาแล้วรู้สึกว่าเออมันด้วยความที่รูปทรงมันเป็นแบบเหลี่ยมๆมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้
เป็น สี่เหลี่ยมอืม
feminine จนเกินไปมันขัดกับสมมติรักเลือกแบบเสื้ออย่างเงี้ยมันดู
เสื้อที่อยู่
feminine มากๆมันจะมาตัดกันนิดนึงอ่ะ
อ่าทำให้ balance
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้มันจะดูแบบเออดูเป็นผู้หญิงเท่ผู้หญิงเก๋หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบหัวตรงนี้นะคะแล้วก็ราคาก็น่ารักด้วย
เออเออ ใช่
ของ เอช แอนด์ เอ็ม ก็รู้สึกว่าใช้ได้นานอืมแล้วก็น่าจะใช้ได้ตลอดตลอด
มันเป็นเส้นที่ดูมีความแฟชั่นเหมือนกันเนาะเหมือนเหมือนทำให้
อืม
look แบบอย่างสมมติเราใส่เสื้อตัวนี้ใช่ป่ะแล้วก็กระโปรงแบบพลีทอย่างเงี้ยแล้วพอเราเอาอันเนี้ยคาดอ่ะมันดูเหมือนแบบมันเพิ่มมัน
ค่ะ
balance ทำให้ดูแบบไม่ผู้หญิงมากไม่หวานจนเกินไป
อืม ใช่ หรือว่า ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่แต่รักชอบเอามาสมมติใส่สูทนี้ใช่ปะ
เราคาดเลยใช่ไหมเออเออใช่
ก็มาใส่ใช่ เอออันเนี้ยก็ชอบแบบเหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็มาใส่อย่างเงี้ยมันก็เก๋อ่ะเออ
เอออย่างนี้ได้เลยเออเออใช่ใช่ใช่เก๋ แล้วคือแล้วคือด้วยความที่มันไซส์ใหญ่แบบเนี้ยมันเหมาะกับการเอามาคาดข้างนอกได้
อืม ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ดูใหญ่มากนะ
เออ ไม่ได้ดูใหญ่มากใช่แต่ว่า
คือมันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้จริงๆอะแต่อันเนี้ยก็อยู่ในลักษณะที่พอดีแต่ของพี่แต่ก็คือจะน่ารักเล็กๆน่ารักแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะเห็นเล็กกว่านี้อีก
อืมอืมอืม อยู่ที่พอดีใช่ จะเล็ก ใช่ ไม่ได้เล็กมากมีเล็กกว่านี้อีกใช่
ใช่ ก็เดี๋ยวใส่พิกัดไว้ให้ที่ description
ใช่ อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ดีเนาะพี่ก็มีแบบ
ดี
มีความใหญ่แบบนี้แต่ว่าหัวมน
อืมอ่า
อืม
โอเค
เลิศ
ต่อไปค่ะ
ต่อมาขอเป็นกางเกงยีนละกัน
ได้เลย
เพราะว่าเป็นตัวที่เหมือนเป็นชิ้นเป็นชิ้นที่ใส่ทุกครั้งก็คือคนถามทุกครั้ง
ใส่อยู่เลย ได้ค่ะ
ก็ตัวเนี้ยถือเป็นตัวที่พี่หยิบใส่บ่อยสุดๆ เวลาที่แบบคิดไม่ออกแต่ว่าอยากดู
แต่สีสวยมากรักชอบมาก
อยากดูเท่ แล้วก็ปีนี้ทรงกางเกงที่เป็นแบบ baggy อ่ะ
อืมอืมอืม
คือเรารู้สึกว่าพอเวลาจะหยิบกางเกงก็คือแบบฉันต้องหยิบ baggy อ่ะ มันดู in trend ตอนนี้เออ
มันดูเทรนด์
มันดูเทรนด์มันดูวัยรุ่นมันดูแบบ
อื มอืมอืม
และเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ชอบมากตัวนี้ของ Maine Coon
อ่า
ก็คือมันจะเป็นทรง baggy
รักชอบแบรนด์นี้รักจำได้ว่าแบรนด์นี้รักซื้อตามพี่แตนคือกางเกงผ้าซาติน
ซาติน นี่
อันนั้นเขาก็ดังมาก
อันนั้นนางมากนี่มีสามสีละขาวดำชมพู
แล้ว เออแล้วมีแล้วมีขาวดำแต่เราไม่มีชมพูแต่คือใส่ดีมากแต่ยาวมากนะ
เออ เออแต่คือใส่ดี ยาวมากจริงก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้เหมือนกันแต่ว่าพอใส่แล้วมันจะดูขายาวมากทุกครั้งที่ใส่กางเกงตัวนั้นคือขนาดเดินห้างคนยังแบบแอบเข้ามาถามว่าแบบกางเกงของอะไรอ่ะ
ต้องใส่รองเท้าอันนี้ อืมอืมอืม ใช่ จริง
คือมันสวยมาก
แล้วมันเป็นผ้าซาตินที่ทิ้งอะ
ใช่
ทิ้งแบบสวยอะ
ใช่ผ้าซาตินแข็งแรงอ่ะพูดถึงกางเกงยีน
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้ของเมนคูนนะคะแล้วเป็นสีเข้ม
อืม อืมสีสวยมาก
ตัวนี้มันเป็นเหมือน dark denim แต่ก็ไม่ได้เข้มแบบจ๋าแต่ว่ามันเป็นโทนสีที่ มีความ timeless เหมือนกันคือต่อให้แบบอีกสิบปีอะตัวนี้ก็ยังหยิบใส่ได้อยู่
อืม
ยังเป็นกางเกงยีนที่แบบสามารถหยิบมาใส่ได้ แล้วก็ทรงเขามันจะมีความ baggy ใหญ่ๆ ต่อให้เราใส่กับเสื้อเชิ้ตก็ได้ใส่กับเสื้อกล้ามก็ได้
อืม
วันนั้นใส่ไปงานที่ลาแมร์ก็คือใส่เป็นเหมือนเสื้อที่แบบพลิ้วๆ ดูผู้หญิงผู้หญิงอะ
อืมอืมอืม
ก็ยังคง match ได้เออ
ก็เข้า
คือแบบเป็นกางเกงที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ซื้อมา
เลิศ
เออ แล้วก็ไม่ต้องตัดขา
พอดีเลยเหรอคะ
เอวเอวก็คือจะเป็นเอวต่ำนิดนึง เวลาถ้าเราอยากใส่ให้สูงหน่อยก็เอาเข็มขัดใส่แล้วก็คาดขึ้นมาได้
อ่า
คือมันเป็นทรงต่ำ ดู loose loose หลวมๆ แต่ว่าไม่หลุดก้น
เออ
อันนี้คือแบบตัวเนี้ยคือแบบมีพูดพูดกี่คลิป
เลิศ เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ดี
พูดกี่คลิปก็คือหยิบกางเกงตัวนี้มา
เออแต่สวยจริง สวยตั้งแต่เข้าห้องมาเลยแล้วก็สีแบบโดดเด่น
สีสวยเนาะ เออสีสวยสีดี
แอบถามพี่แต่นิดนึงได้ปะคืออย่างกางเกงยีนเนี่ย คือรักไม่รู้ว่ามี how to การซักยังไงไม่ให้มันแห้งกรอบไหม หมายถึงว่ากางเกงยีนแห้งกรอบพี่พี่แต่เข้าใจใช่ปะคือซักเสร็จมันจะ
เข้าใจ มันจะเป็นรอย
เออ มันจะเป็นรอยอะอย่างนั้นอะคือทำยังไงอะ
เออ พี่ว่ามันน่าจะเป็นที่แต่ละรุ่นของกางเกงยีนเหมือนเหมือนพี่ว่าน่าจะเป็นแต่ละเนื้อผ้า
อ๋อเหรอเหรอ
อย่างตัวเนี้ยก็คือไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ใช่อาจจะเป็นด้วยเนื้อผ้าของยีน บางทีเนื้อผ้ายีนที่มันเป็นเนื้อผ้ายีนแบบฟอกซีดๆแข็งๆหรือ
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไร indigo อะสี
อ่า
indigo แบบนั้นอะ พี่คิดว่าอาจจะอย่าซักบ่อย อันนี้เรื่องจริงๆนะ
อ่า
คือเราไม่ได้สกปรก แต่ว่าแบบ
ยีนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซักอยู่แล้วนะ
พี่พี่รู้สึกว่าพอซักบ่อยๆปุ๊บอะสีมันอาจจะด้วย fade อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมันไม่จำเป็นที่จะต้องซักบ่อยอาจจะใส่เสร็จแล้วก็ออกมาผึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่ได้แบบซักบ่อยมาก
อืมอืม อืมอืมอืม อืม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 
เพราะหนึ่งกลัวสีซีดด้วย กลัวแบบ
เราว่ามันคล้ายๆสูทอยู่นะ
ผ้ามัน
คือเราไม่จำเป็นที่เราซักซักทุกครั้งในการใช้อ่ะ
ใช่ ใช่
เออ
กางเกงยีนจะซักก็ต่อเมื่อมันเริ่มหลวมมากแล้วแบบ
อืมอ่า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 เออ
<laughs> หรือว่าแบบปลายขาเลอะอะไรอย่างเงี้ยว่าเราชอบใส่ลากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะค่ะ อืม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 
ก็ก็แล้วแต่ทรงแล้วแต่สี ก็นั่นแหละ
โอเค
เออคือ
ส่วนของรักที่รักใส่อยู่ อันนี้เป็นของโซสตูดิโอ
โซสตูดิโอนี่แฟน Seoulstudio ตัวจริง
รักเขาว่า คือจริง
<laughs>
คือชอบอ่ะ และกางเกงเนี้ยรักไม่แน่ใจอ่ะพี่แตน คือมัน
เขาเขามี detail ใช่ด้านหลัง
เออ มันมี detail เหมือนกับว่ามันจะพองนิดนึง
รู้สึกว่ามันเกือบเกือบจะเป็น barrel leg แต่ว่ายังไม่เป็น
โอ้เอออันเนี้ยไม่รู้จักว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า อ่า เกือบเกือบจะเป็น คือมันไม่ได้ตรงของแตนอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะตรงเป็นทรงตรงๆใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ของรักมันจะมีความเหมือนแบบนิดนึง มันมีความเป็น barrel leg เบาๆ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เรารู้สึกว่ารุ่นเนี้ยเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู คือเขา detail เขาน่ารักมาก มันมีผ้าแบบกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อืมทำเป็นเหมือนหนังป้าย
ใช
เอ่อ
ใช่อยู่ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ไม่ได้ขาเล็กอ่ะ คือมันช่วยอำพรางขานะเราว่ารุ่นนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อืม แต่ว่าแบรนด์ Seoulstudio เป็นกางเกงที่ใส่แล้วขายาวทุกตัว
เอ
อันนี้อันนี้คือ
จริงเขาคัดมาดีมาก
อันนี้ขายอันนี้ confirm จากสาว size mini เพราะว่าแต่นะก็ใส่เหมือนกัน
สวยมากป้ายยาเลยค่ะ
สวยมากสวยมาก
ให้พุ่งตรงไปเลย
อันนี้มีสองสีนะคะแอบขาย
อุ้ยจริงเหรอ เราไม่รู้เลย
มีสีซีดด้วย
อ๋อเหรอ
ใช
เอ่อเออเอออะ อย่างสุดท้าย
แล้วอีกสองอย่าง
อุ้ย อ๋ออีกสองอย่าง แว่นกับกระเป๋า
เอา เอากระเป๋าก่อนละกันพี่ขอกระเป๋าก่อนละกันเอาเป็นใบที่แบบ
ได้ค่ะได้
คือ ใบเนี้ยเห็นคุณเมย์ที่เป็นเจ้าของ Chatostudio อะ
อ๋อ
เห็นคุณเมย์ใช้ตั้งแต่ตอนที่แบบ ยังไม่ออกแล้วเราก็ไปถามที่ชาโต้ว่ากระเป๋าคุณเมย์ค่ะกระเป๋าเขาบอก
อ๋อเหรอ ยังไม่ออก
อ๋อรุ่นนี้ยังไม่ได้ออก <laughs> จนวันหนึ่งเหมือนเดินผ่านช็อปแล้วเขาตั้งพอดีแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งมาลงเลยค่ะ
ก็เอาเลย
ก็เอาเลยแล้วรู้สึกว่าซื้อมาแล้วแบบคุ้มค่ามากใบนี้หมื่นแปด
อืมอืมอืม
แต่ว่าเป็นหนังแท้แล้วก็เป็นแบรนด์แบบ
อืมอืมอืม
คือตันว่าด้วยทรงของเขาอ่ะมันถือเขาเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นใบที่สามารถถือแล้วแบบเหมือนสาวไปทำงานได้
อืมอืมอืม ปะเขา
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ใช้ได้ทุกวัน everyday use คือมันไปทำงานได้
ใช่
มันไปออกงานได้ มันใช้ไปยิมได้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้
ใช
คือมัน่ได้หมด
ใช่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เราไม่ต้องดูแลมากตัวหนังเขาจะไม่ได้แบบเป็นรอยง่ายแล้วก็ตัวทรงกระเป๋าอ่ะมันจะมีความแบบ
อืมอืมอืม นุ่ม
นุ่มๆเออพอถือแล้วอย่างสมมติว่าใส่เสื้อยืดเอออย่างเงี้ยกางเกงยีนอ่ะเราถือใบเนี้ยมันเหมือนเพิ่ม
ๆเข้าใจ
ลุคเสริมลุคเราได้
ใช่แล้วมันเหมือนเป็นลุคที่ค่อนข้างที่จะสบายสบายอะทุกคนรักอธิบายไม่ถูกอะจะมีความนุ่มละมุนเหมือนแบบ casual casual คือถ้าใครเป็นสายที่แบบใส่กางเกงยีนรักว่าตัวเนี้ย
อืม อืม เนาะ
ใช้ยังไงก็เข้า
เออใช่อันนี้อันนี้คือรู้สึกว่าซื้อมาแล้ว
เออ ดี
คุ้มค่าไม่เสียดายแล้วก็หยิบใช้ได้บ่อยแล้วก็ไม่ต้องเหมือนแบบพะวง
อืม อ่าอ่าอ่าจะวางก็วางเออใช้
เวลาใช้ ใช่จะใส่อะไรของไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่รู้สึกว่าโอเคเป็นใบที่
แล้วก็ทน
ลงทุนแล้วชอบ
แล้วแอบบอกหนังอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยเป็นรอย เออแบบบะบางหนังอะแค่เล็บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยแต่อันเนี้ยไม่เป็น
อืม มันมัน จริง เนี่ยคือใช้มาแบบไม่มีรอยเลยเลยแล้วคือกระเป๋ามันยิ่งเหมือนมันนิ่มขึ้นมันดูแบบ
อืม อืม เลิศเลิศ
เนี่ยเป็นใบที่ชอบมาก
อ่า
มา
สำหรับของเราก็แบรนด์ไทยเหมือนกัน
เออ
อันนี้เป็นของเอ่อฝันดาว
ฝันดาว
ก็รู้สึกว่าเออมันใช้ออกงานได้ เหมือนกับจะใบเล็กใช่ไหมแต่ว่าใส่ของได้เยอะอยู่นะ
อืม อ
เออืคือข้างในก็คือใส่ของได้เยอะแล้วเราชอบที่มันมีตัวปิดตรงนี้ด้วยอะพอรักอะเป็นคนที่แอบบอกว่าข้างในกระเป๋ารก
ม ไม่ชอบ อ๋อข้างในกระเป๋านึกว่านึกว่ากลัวคนล้วงเปล่ากลัวคนเห็น
<laughs> เรา ไม่ใช่ พอคนเห็นคือยาดมยาหม่องอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในเต็มเลยเรารู้สึกว่าของเยอะมากอ๋อมีอะไรปิดๆให้คนแบบอ๋อไม่เห็นอะไรดูปิดๆอะไรเก๋ๆแล้วก็คือแบบ
<laughs> เออ อ๋อ ไม่เห็นอ๋อ แต่ว่า ฝันดาวนี่คือเป็นกระเป๋าที่แบบ signature มากเลยเนาะหมายถึงว่าเห็นแล้วรู้เลยอ่ะ
ใช่เพราะเขามีอะไรอะสรรสารอะไรอย่างเงี้ยแบบไขว้ๆอะไรของเขาซึ่งเราว่า
ใช่
คุณหยินน่ะที่เป็น founder เขาอะเขาทำได้ดีมากเขาเขาจบแบบ
อืมอืมอืม ให้ดีเออขอแอบดูหน่อยสิ
เหมือนเขาจบที่มิลานนะแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ออกแบบอะไรมา
อ๋อหนังหนึ่งกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หนังอะไรคือดีเออมันมันแบบ
มัน cross body ได้เออ
cross body ได้หรือว่า ถืออย่างนี้ก็ได้
ก็ได้
หรือว่าเก็บสายแล้วเราก็ถืออย่างนี้
เออ
เออมันก็เออมันก็เก๋ๆแบบ Pinterest เออ
ถือแบบเก๋ๆไป ฮิวฮิวเออ
ฮิวฮิวก็เลยแบบชอบ รู้สึกว่าใช้แล้วไม่เบื่อเออ
อ่า
หยิบมาใช้ทุกวันได้
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างสุดท้ายของเรา
โอเคอย่างสุดท้าย ไอเทมสำหรับสาวเก๋ เอาจริงๆอยากให้ทุกคนมีติดกระเป๋า <laughs> นั่นก็คือ
แว่น
แว่นตานั่นเอง เป็นทรงโอเวลก็คือเหมือนแบบทรงวงรี
วงวงลี
วงรีเป็นแบบอย่างเงี้ยเล็กๆหน่อย อันเนี้ยเป็นแว่นที่ใส่ทุกครั้งคนถามทุกครั้ง
จริง น่ารักแล้วยังจะทักเลย
อันนี้ของ ของ Le Spec เอ่อสี Ultra Love เป็นคนที่ชอบใส่แว่นตาลายกระ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน soft อย่างรุ่นเนี้ยก็คือแบบมันมันก็หรูๆได้ แล้วก็แบบแฟร์ๆได้เออเป็นทรงที่หรือแบบคาดหัวคือเป็นคนที่ชอบเอาแว่นมาคาดหัว
จริงจริง ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรใช่ไหมคะอืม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 
ไม่ได้หนักเลยอันนี้คือเป็นเป็นแว่นที่แบบหยิบใส่บ่อยมาก
เออสวยอ่ะ
ใช่
แล้วทรงเขาคือน่ารัก
ใช่
มันเหมือนเข้าได้กับทุกทุกทรงหน้า
อันนี้ มันเหมือนเข้าได้กับทุก เอาจริงๆมันเป็นแว่นที่ดูแบบสายแฟร์แฟร์นิดนึงด้วยทรงแบบนี้
อืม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 
คนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะใส่ได้เหรอ หน้าฉันใหญ่ใส่ได้ไหม คือด้วยแว่นมันเป็นทรงแบบแบบเนี้ย เขาบอกว่าเวลาใส่แว่นใช่ป่ะ
เออ
ห้ามห้ามปิดคิ้วอะ
อ๋อเออ มันจะต้องลงมานิดนึง
คือคือสมมติว่าเวลาเราใส่อย่างเงี้ย เราก็แบบ มันอาจจะไม่ใช่แว่นกันแดดที่เราใส่กันแดดกันแดดอะเพราะว่าด้วยความที่เลนส์มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
เออ อื ม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันเป็นแว่นที่ใส่เพื่อความสวยงามเป็นแว่นแฟชั่น
ชิค
ที่ยังกันแดดได้แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นมาก็ดูสวย
อืม อืมอืมอืม
เนาะ ประมาณนี้
เลิศ
อันนี้ชอบมาก
จะบอกว่าเป็นสีกระใช่ปะของเราก็สีกระเหมือนกัน
คาด ใช่จิกละ อ้า อุ
แต่เราเป็นสีก้ระแบบว่ากระเข้มของพี่แตนจะเป็นกระอ่อนของเราจะเป็นกระเข้มนี่
ยกะเข้ม อ่อน อุ้ยนี่สวยอ่ะ ว้าย ฉันชอบตรงนี
คือ ใช่ปะคือข้างๆ
้
คือเราชอบแว่น วาย เอส แอล อันนี้มาก เพราะว่าคือโลโก้มันไม่ได้ตะโกนขนาดนั้นมันจะมีรุ่นที่โลโก้ตะโกน
ใช่ใช่ใช่ ไอที่ที่ไอที่เป็นแบบ
ใช่บางทีเราก็เขินมันใหญ่เกินแต่อันเนี้ยมันก็คือเล็กๆมินิมอลหน่อยแล้วก็เราไม่รู้ว่าทรงเนี้ยเขาเรียกทรงอะไร
เขินอืม ใช่ เล็ก อืม
คือมันคล้ายๆลีแต่มันก็เหลี่ยม
อ่าใช่พี่พี่ว่ามันเป็นมันเป็นทรงแบบทรงทรงทรง
เออ เนี่ย
อย่างเงี้ย เออ
อืม มันรู้สึกว่าใส่รักรู้สึกว่าใส่แล้วมันจะเก๋ๆอะ
ใช่
เนี่ย
ตรงนี้สวยมาก
เออเหมือนเหมือนดูเป็นผู้หญิงแบบมั่นใจในตัวเองเออ fierce ชิคเก๋อะไรอย่างเงี้ย
fierce นิดนึงดู chic chic
แล้วก็แบบ พี่ไปก็บอกว่าพี่ไปชอบรุ่นนี้ ก็เลยรู้สึกว่าใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาอ๋อ อ่า
น่าจะคุ้ม
พี่ว่าเออช่วงนี้ตัวแว่นที่เป็นแว่นไซส์แบบทรงหน้าตาแบบเนี้ย
เนาะ ค่ะ
มันมา
อ่า
เออเห็นแต่ละแต่ละรุ่นแต่ละแบบส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทรงแบบรีรีแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
ยาวๆแบบนี้อันเนี้ยมันก็จะมีความเหลี่ยมหน่อยส่วนอันนี้มันก็แค่จะแบบมนๆเออ
อืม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 นั่นแหละ
อันนี้เก๋มาก
เออน่ารักอ่ะพี่แทนลองใส่ลองเลยค่ะ
แอบขอลองได้ไหม
แต่มันจะแน่นนิดนึง
อืม
เออ แต่ว่าเอ้ย แต่ด้านข้างคือสวยจริงคือด้าน
เห็นปะแอบดูกระจก
สวย ด้านข้างคือสวยจริงมันมีความแบบชิคเก๋เป็นสาวมั่นอะ
<laughs> เนาะ เออมันเป็นสาวมัด สีสวยด้วย
ใช่
คือถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์ว่าแบบเฮ้ยฉันจะซื้อแว่นสีอะไรดีอะแต่ว่า
รักว่าสีกระ
ถูก สี
safe safe play safe
สีกระคือรอดอืม
ได้ทุกสถานการณ์ timeless
เอ๊ะ
ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเจ็ด
ว้าว
ไอเทมที่รักกับพี่แตนอะรวบรวมมาให้แล้วว่าถ้าซื้อถ้าลงทุนมันใช้ได้ยาวๆคุ้มค่าเออ
ใช่ คุ้มค่า
แล้วก็ดูเขาเรียกว่าไงอะเป็นไอเทมแฟชั่นที่เรารู้สึกว่าพอเรามองแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดี ผู้หญิงคนนี้มี
อืม
taste อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่ แล้วก็หยิบมาใส่เท่าไหร่ก็ไม่เบื่อไม่ใช่ชิ้นที่เหมือนคนเห็นแล้วก็แบบอ้าวใส่อีกแล้วเหรอแต่กลายเป็นแบบว่า
เออ ถูกต้อง
ทุกครั้งที่ใส่คือคนจะถามว่าของอะไร
ใช่ และหรืออาจจะทักว่าอุ้ย match เก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้
แม่ เออใช่ ทั้งที่จริงๆเป็น
ย
item ที่ match ง่ายมาก
ใช่ใช่ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้รักด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้รัก collab กับพี่แตนอีกบอกนะ
บอกเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปดูนะคะที่แตนมาสไตล์กับน้องรักเนาะว่าเราเอาเสื้อ
ใช่ เชิ้ตขาว
white shirt เนี่ยมาสไตล์กันยังไง
ใช่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย